ก็ขอสวัสดีครับแฟน ช่อง YouTube ของเซลบอยทุกคนนะครับ ก็ วันนี้เซลบอย เพิ่งกลับมาจากภาคเหนือนะฮะไปส่งรถที่ภาคเหนือมานะ ก็ได้เดินทางกลับด้วย <coughs> การเดินทางแบบรถไฟนะครับ กลับมาจากภาคเหนือนะฮะ ก็ วันจันทร์นี้ก็จะไปตรวจโควิดพร้อมฉีดวัคซีนเข็ม3นะครับผมฮะ ที่อำเภอโนนสะอาดบ้านเกิดของเสี่ยบอยเองนะฮะจังหวัดอุดรธานีนะฮะ ก็อันนี้ก็ได้โอกาส แวะที่สถานีรถไฟขอนแก่นครับผม พอดีเสี่ยบอยเดินทางมาจากอยุธยาเมื่อตอน 3 ทุ่ม 40นะ ก็ มาถึงนี่ประมาณตี 4:50 กว่าๆนะครับผมฮะ ก็ไม่ได้นั่งรถไฟมานานเพิ่งมาเจอสถานีขอนแก่นแล้วแบบโอ้โหอลังการมากๆนะครับ ก็ เดินทางมาถึง ก็ใช้รถ ตู้ชั้น2รถด่วนพิเศษนะครับผมฮะ ก็เป็นแบบที่นอนนะครับผม ค่า เดินทางประมาณ800กว่าบาทนะผมเพราะว่านั่งจากอยุธยามาขอนแก่นนะราคาจะถูกนิดนึงแต่ถ้านั่งจากปลายทางกรุงเทพนะมาถึงที่ขอนแก่นก็ประมาณ พันนิดๆนะครับผมฮะ ก็ถือว่าไม่เมื่อยมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันได้นอนราบเต็มหลังได้นอนอิ่มสบายเลยแบบมีเจ้าหน้าที่คอยปลุกคอยเตือนว่าเราจะต้องลงสถานีไหนสถานีไหนนะ ก็ใครที่เดินทางด้วยรถไฟ ช่วงเนี้ยก็ถือได้ว่า มีความสะดวกสบายมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยนะครับผมฮะ ก็ตอนนี้จะพามาดู สถานีขอนแก่นโดยรวมคร่าวๆนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เมื่อกี้เสือบอยเพิ่งไปห้องน้ำมาก็ห้องน้ำก็โอเคครับสะอาดสวยมากครับผมฮะ เป็นคล้ายๆในห้างนะครับผมฮะ โอเคเราไม่แออัดนะครับห้องน้ำ แล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 ก็จะมีเจ้าหน้าที่คัดกรองมีประตูทางเข้านะฮะ มีเจ้าหน้าที่คัดกรองแล้วก็ วัดอุณหภูมิตรวจเช็ค ข้อมูลต่างๆครับสำหรับผู้ที่จะเดินทางครับไปยังที่ต่างๆครับผม ด้านหน้านี้ก็จะเป็นจุดซื้อตั๋วนะครับผมของสถานีขอนแก่นนะฮะ กว้างใหญ่มากเลยนะครับผม นี่ครับจุดคัดกรองครับทั้งออกทั้งเข้านะฮะ ถ้าจะให้ดีกว่านี้น่าจะมีปลั๊กติดตาม เก้าอี้พอได้ ให้ชาร์จบ้างนะฮะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว ก็เขาก็จะมีจุดถ่ายรูปหลายจุดนะครับผมฮะ เอาใจ สายเซลฟี่นะครับผมฮะ นี่ก็จะเป็นป้ายเก่าตั้งแต่ยังไม่ทำสถานีนะครับเลย อันนี้ ลงสถานีไปจังหวัดเลย แต่ไม่แน่ใจว่า ลงแล้วเข้าตัวจังหวัดเลยหรือเปล่าครับ มุกไปเล่นนะฮะ เดินไปดูฝั่งโน้นบ้างนะครับ น้องๆรีบ โอเค อันนี้ก็จะเป็นบันไดเลื่อนสำหรับขึ้นชานชาลาชั้น2ข้างบนนะครับผมด้านบนนะ อันนี้ก็จะเป็นรางรถไฟเลนรางคู่นะฮะ อันนี้ก็จะแจ้งสถานที่ ออกจากขอนแก่นไปนะครับผม อ๋อมีขึ้นสายเหนือด้วยนะฮะรู้สึก หรือเปล่า ขอนแก่นไปอ๋อ เส้นทางขึ้นลงกทมครับผม อันนี้ก็จะเป็นจุดนั่งรอผู้โดยสาร อีกฝั่งหนึ่งของสถานีนะฮะ ก็ คร่าวๆประมาณนี้ครับผมด้านหน้าก็จะมีศูนย์ขายอาหารทะเลอาหารตลาดสดนั่นเองนะครับผมฮะ จะมีทั้งผลไม้ทั้ง ของสดให้เราเลือกซื้อนะครับ เผื่อท่านใดครับที่มาถึงสถานีแล้วอยากซื้อของไปฝาก เพื่อนมิตรเพื่อนที่ทำงานญาติที่บ้านนะครับผมก็เราก็แวะซื้อได้นะ มาชมยาวๆไปเลยนะผม ก็เซบอยเองก็ไม่ได้นั่งรถไฟนานแล้วนะครับเพราะว่าส่วนมากจะ ขับแต่รถไปเที่ยวหรือไปทำงานหลักๆก็อยู่ ใช้มอเตอร์ไซค์ครับ ก็ใกล้ๆไม่ได้ไกลเท่าไหร่ก็ ก็มีโอกาสนั่งรถไฟก็เลยลอง ยิงยาวๆจากอยุธยามาขอนแก่นนะครับผมก็โอเคครับมาเจอ ความโอโถของสถานีก็ถือว่าคุ้มมากครับผม นี่ก็รอเตรียม นี่ก็รอรถไฟที่จะกลับไปที่อำเภอโนนสะอาดครับผมบ้านเกิดของเซบอยนะฮะจังหวัดอุดรธานีนะ ก็ เตรียมตัว ก็กลับอย่างที่บอกครับจะกลับไปฉีดวัคซีนเข็ม3เอาไปตรวจโควิดพร้อมฉีดวัคซีนเข็ม3ครับ เพื่อให้ความมั่นใจกับว่าเวลาไปหาลูกค้าหรือ ไปทำงานจะได้สบายใจต่อคนใกล้ตัวนะครับผม เพราะว่า ตอนไปส่งที่ภาคเหนือก็มีค่อนข้างจะ มีข่าวว่าระบาดหนักพอสมควร เพราะฉะนั้นเซบอยก็ต้องเตรียมตัวเข้า รับการฉีดวัคซีนเพิ่มเติมแล้วก็การตรวจเพิ่มเติมจาก โรงพยาบาลนะครับผมฮะ ก็ ช่วงนี้ก็ อาจจะเป็นคลิปท้ายๆที่เซบอยจะทำเรื่อง การขายรถครับเพราะว่าหนึ่งมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วนะฮะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแนวออกทริปออกอะไรเยอะขึ้นนะเพราะว่า ทำงานมาทั้งชีวิตนะครับเราก็ถึงเวลาที่อยากจะ หาความสุขให้ตัวเองบ้างนะครับผมเพราะว่า มัน เต็มเขาเรียกอะไรเต็มอิ่มกับการทำงานมากพอแล้วครับเพราะว่า ขอให้เวลากับชีวิตตัวเองบ้างเพราะว่าช่วงเวลาที่สูญเสียไปมันไม่ได้มีอะไรมาทดแทน ให้ความสุขของตัวเองเลยประมาณนั้นนะ ก็ขอบคุณครับทัก ลูกค้าทุกๆท่านที่ ให้การอุดหนุนเซลบอยแล้วก็ ขอบคุณสถานที่ทำงานของเซลบอยเองอย่าง AC Tractor นี่ก็ เป็นเหมือนบ้านหลังที่2ที่เซลบอยอยู่มาค่อนข้างจะ นานแล้วครับตอนนี้จะเข้า7ปีแล้วนะครับผม ก็ บางทีเราก็อยากไป เลือกที่อยากจะไปผจญภัย เพิ่มความสุขให้ตัวเองบ้างนะ ก็แต่ตอนนี้ก็ยังสามารถซื้อรถกับเซบอยได้อยู่นะครับเพราะแต่เพียงแต่ว่าก็ อาจจะ ทำใจลำบากนะถ้าเราจะยุติหน้าที่ตรงนี้ไปนะก็ ไม่เป็นไรครับทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมก็ยังติดต่อได้เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่า รูปแบบการโฆษณาก็จะน้อยลงนิดนึงนะครับผม ก็ท่านใดก็อยากรู้เรื่องรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็ยังสอบถามเซลบอยได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ อยากรู้การใช้งานอยากรู้เรื่องอื่นๆก็ยังสามารถถามได้อยู่ตลอด ทุก ทุกคลิปนะครับที่ไปสอบถามในคลิปของเซบอยที่เป็นคลิปจอห์นเดียร์ต่างๆนะครับผม ก็ ไม่ทิ้งกันครับผมอยู่ด้วยกันตลอดนะฮะ เพียงแต่ว่าอาจจะหน้าที่เรื่องการขายรถอะไรรถก็อาจจะน้อยลงนะครับผม ก็ ขอให้แบบตอนนี้ช่วงนี้เซบอยขอเติมเต็มชีวิตของเซบอยที่มัน ไม่ได้ทำตั้งแต่อายุน้อยๆครับผมเพราะว่า ตัวเซบอยเองก็อายุมากขึ้นแล้วก็ อยาก ให้เวลากับตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ ขอ เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะ save แบตเตอรี่ครับพลังงานเหลือน้อยไม่มีที่ชาร์จแบตนะครับ ยังไงก็ติดตามกันได้ครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบการ ท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับผมแต่ก็อาจจะไม่ได้ทำถี่นะแล้วก็จะเป็น นานๆครั้งนะครับผม แล้วก็อาจจะมีข่าวสารพวกเรื่องเครื่องจักรการเกษตรแซมมาด้วยนะอันนี้ก็จะ มีข่าวบอกไปด้วยเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เกษตรกร ช่วงนี้ก็ ต้องทำใจหน่อยเพราะว่าช่วงเรื่องทั้งเหล็กขึ้นราคาทั้งน้ำมันราคา ไม่คงที่ฮะแล้วก็ราคาพวกปุ๋ยพวก บำรุงพืชต่างๆก็ราคาค่อนข้างสูงขึ้นนะฮะก็ ปี65เนี่ยก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมแล้วกันนะครับผม ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อรถยี่ห้อไหนครับใช้รถยี่ห้ออะไรก็ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับไม่เจ็บป่วยไม่ ติดโควิด -19 นะครับผมฮะเพราะว่า ต่อให้มีเงินมากมายแบบแต่เรา เจ็บป่วยมันก็ไม่มีประโยชน์ครับผม สู้เราไม่เจ็บไม่ป่วยดีกว่านะครับ ก็สนใจก็ อยาก ซื้อรถช่วงนี้ก็ยังขายอยู่นะครับก็แต่ก็จะอยู่ระยะหนึ่งก็อาจจะเป็นหลังปีใหม่นะ เดี๋ยวเซบอยจะประกาศอีกทีใน YouTube นะครับว่าอาจจะยุติหน้าที่ช่วงไหนนะ ยังไงก็ ฝากติดตามเซบอยในรูปแบบใหม่แล้วกันนะครับผมเพราะว่าอาจจะ เปลี่ยนแปลง รูปแบบเป็นการทัวร์มากกว่าแต่ การเที่ยวเนี้ยก็อาจจะไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งก็ อาจจะเน้นแบบนานๆทีไปทีครับประมาณนี้นะฮะ ก็ เพื่อ วันดีคืนดีครับผมเซลบอยโชคดีก็อาจจะทำเป็นเสื้อรถไถไฮเทคนะครับผมแจก ในทั้งช่อง YouTube และก็ในกลุ่มรถไถไฮเทคด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆก่อนครับอย่าเพิ่งทิ้งกันนะเพราะเซลบอยก็ไม่ทิ้งพวกเราอยู่แล้วนะครับเพราะว่าที่อยากรู้จักเรื่องสเปครถหรือ อยาก ได้ความรู้ใหม่ๆเรื่องรถไถก็ยังสามารถติดต่อกับเซลบอยได้ตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนแรกว่าจะปิดแล้วอันนี้ลากยาวเลยเนาะ อันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ